ผมอยากเล่นกันกล่องจังเลยครับ ผมอยากเล่นกล่อง เอามาให้ผมเล่นหน่อย
อันนี้น่ะจะเป็นของเล่นตรงได้ไหมปากกาเมจิกเอ้ยเก่าแล้วนิดนึง อัพตรง เล่นเป็นได้ไหมอ่ะ
เตยเล่นได้หรือเปล่าเนี่ย
โบอย่าไปยุ่งกับน้องกับพี่เขา อยากมีส่วนร่วมทุกอย่างเลยนะ เล่นไหมอ่ะของเล่นนี้นะเอาไหมอ่ะ
เราต้องเล่นบ้างนะ นี่เลยเล่นได้ไหม ชอบหลอดใช่ไหม จัดไป
นั่งลง นั่งลงก่อน นี่ ขอมือ ขอมือ ไหนมืออยู่ไหน ขอมือหน่อย ขอมือหน่อยครับ ปอมผมจะให้มือก็ต่อเมื่อผมได้ขนมเท่านั้น ขอมือหน่อยครับ เอาดีๆเอาดีๆ ขอมือหน่อยครับ ผมจะให้มือก็ต่อเมื่อผมได้ขนมเท่านั้น <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> กระโดดเลย วัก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 เดี๋ยว
ของเล่นมาแล้ว อันนี้อะไรนะ
ใส่คองเพชร อ่ะเข้ามานอนก่อน เข้ามาก่อน แล้วเข้ามานอนก่อน นี่มานอนก่อน ไปไหน เราจะเล่น เอาเข้ามานอน มาดูนี่มาดูนี่เร็วตรง ไปไหน ดูไป
คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวโปเราจะมีส่วนร่วมทุกอย่างเลยนะ เดี๋ยวให้พี่เขาเล่น
น่ารักจังแต่ไม่สนใจไม่ชอบของเล่นนี้
นางของเล่นนี้ก็ไม่ชอบหรอ
อ่าไม่ชอบอ่ะไม่ชอบของเล่นนี้
อันนี้เขาเรียกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่รีวิวของเล่นก่อน อันนี้มา ดูใกล้ๆก่อน ไก่กุ๊กกุ๊ก
อ่าไม่ชอบเท่าไหร่นะ
อันนี้คือไก่ไข่ลานเราเล่นอย่างนี้นะคะ ก็ตัวละ ตัวละเท่าไหร่นะ ตัวละ น่าจะตัวละ ไม่เกินสามสิบบาทนะคะ ไข่ลานตรงนี้นะคะ แล้วก็ไข่ลานเสร็จแล้วนะคะ ก็จะปล่อยให้น้องไก่เดินกุ๊กกุ๊กอย่างนี้ <laughs> นี่ตึ๊ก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 น่ารักดีนะคะ ไปหาซื้อเล่นได้นะคะ อยู่ที่ Shopee นะคะ น่ารัก <laughs> รีวิวแมวไม่ใช่รีวิวไก่ อันนี้คือตรงๆ